สวัสดีครับ ผมไทยนะครับวิสรุตนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของรถ ตัว Toyota c h R นะครับอ่า วันนี้ c h R คันนี้ที่ผมมารีวิวจะเป็นปี สองพันสิบแปด แล้วไมเลจอยู่แค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ เป็นรถเขาเรียกมือสองสภาพป้ายแดงเลยล่ะนะฮะใครที่อยากได้รุ่นนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจของรถบ้านคุณเอ็กซ์ได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายนอกภายในรถจะสวยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะครับ ดูที่ สัญลักษณ์ครับนี่ครับเป็นตัวไฮบริดเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับเป็น เขาเรียกว่าใช้ สอง ระบบก็คือเครื่องยนต์กับไฟฟ้านะครับเครื่องยนต์กับไฟฟ้าแบตเตอรี่จะมี สอง ตัวนะครับมีแบตไฮบริดกับแบตเตอรี่สตาร์ทรถธรรมดานะครับนี่รถสวยๆเลยทรงทรงเขาทรงสวยมากนะฮะทรงสวยมากตัวนี้ c h R นะครับปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะฮะข้างบนนี่จะเป็นหลังคาดำนะครับ จะเป็นหลังคาดำสีจะเป็นสีน้ำเงินสีสวยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะฮะ นี่ครับนี่คือภายในของรถนะฮะ เป็นดีไซน์ด้วยเบาะหนังครับนะฮะเป็นดีไซน์ด้วยเบาะหนังนะครับพวงมาลัย multifunction จอ นะฮะมีจอมีกล้องถอยหลังครบนะครับออปชั่นครบเลยแล้วก็ตัวปุ่มจะเป็นปุ่มสตาร์ท นะครับไมเลจวิ่งอยู่ที่แค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นนะฮะซึ่งเป็นรถที่วิ่งค่อนข้างที่จะน้อยไม่เยอะเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็มาดูด้านหลังครับ ตัวเปิดนะฮะจะแตกต่างออกไปจากรุ่นอื่นๆก็คือตัวเปิดเขาจะอยู่ด้านบนเห็นไหมครับใครที่ไม่เคยนั่งเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าตัวเปิดรถเนี่ยด้านหลังเนี่ยอยู่ข้างบนนี้นะฮะนี่ครับอ่ะเดี๋ยวเราปลดล็อกก่อน อ่ะโอเค นี่ฮะ อ่ะสวยเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับไม่แคบจนเกินไปนะฮะจะไม่แคบจนเกินไปนั่งได้สบาย นะครับไม่อึดอัด นะฮะอ่า นี่คือตัว c h R ปี สองพันสิบแปด นี่แหละครับคือดีไซน์ของรถคันนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันคันนี้ห้องเครื่องสวยมาก อ่า ผมบอกไว้เลยนะครับปี สิบแปด ราคานี้น้อยมากเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ตอน หลังคลิปนะฮะก่อนก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้เลย นี่นี่คือห้องเครื่องยนต์นะครับอ่าห้องเครื่องยนต์นะครับน็อตเนิร์ดไม่มีแกะนะครับไม่มีกระดิกเลยเห็นไหมครับ นี่อันนี้คือเครื่องยนต์ทำงานนะครับเมื่อกี้มันเป็นไฮบริดอยู่เนี่ยน็อตไม่กระดิกเลยนะครับรถสวย ไมล์น้อยนะฮะน็อตไม่กระดิกคานเดิมนะฮะ แก้มเดิมคานเดิมทุกอย่างเดิมหมด นะครับ อ่าใครที่สนใจคันนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาทางเพจรถบ้านคุณเอ็กซ์ได้เลยนะครับแล้วราคาวันนี้เป็นที่ เขาเรียกว่าเป็นราคาที่โปรโมชั่นมากๆนะฮะผมให้ในราคาพิเศษสำหรับคันนี้รุ่นนี้ที่ หกแส เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจได้เลยนะครับวันนี้ผมไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับรถคันไหนนั้นเดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วจ้ะสวัสดีครับ